สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Dolnapa Somnuk รหัส 010 หมู่เรียน 61/59 หน่วยฝึกประสบการณ์หน่วยที่ 1 บ้านอีโต้ ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม และนี่ผลงานของหนูค่ะ
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านอีโต้นะคะ เริ่มจากนายศรีรักษาและพรรคพวกที่มาจากบ้านดูและบ้านนาโพอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ได้มาถางพงบริเวณเนินดินใกล้คุ้งน้ำโดยมีเครื่องมือเพียงชิ้นเดียวค่ะ คือมีดอิโต้ ซึ่งใช้ตัดและถางฟันหลายครั้งจนมีดอิโต้หักบิ่นค่ะเพราะใช้งานหนักเกินไป เมื่อพื้นที่เปลี่ยนแล้วนายศรีรักษาและพรรคพวกที่ทำมาหากินบริเวณนั้น ได้ปลูกบ้านเรือนอยู่อาศัยอย่างสุขสบายค่ะ จึงได้สำนึกถึงคุณค่าของมีดอิโต้ที่ช่วยบุกเบิก และได้ให้ชีวิต ในพื้นที่นั้นจึงได้ร่วมกันตั้งชื่อคุ้งแม่น้ำบริเวณนั้นว่ากุดอีโต้ และบริเวณที่สร้างบ้านเรือนนั้น ตามชื่อกุดอีโต้ว่าบ้านอีโต้ค่ะ ได้เรียกกันจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ นี่คือแผนที่เดินดินรอบในนะคะ ด้านทิศเหนือของหมู่บ้านอีโต้นะคะ จะติดต่อกับบ้านข้อทีหมู่ 13 ตำบล นาเชือกค่ะ ส่วนด้านทิศใต้นะคะ อาจจะติดต่อกับบ้านหนองว่าสามัคคีหมู่ 10 ตำบลหนองกุงค่ะ ส่วน ด้านตะวันออกนะคะ จะติดต่อกับบ้านหนองกุงหมู่ 4 ตำบลหนองกุงค่ะ ส่วนทิศตะวันตกนะคะ จะติดต่อกับทางบ้านหนองแหนหมู่ 12 ค่ะ สถานที่สำคัญในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนค่ะ วัดค่ะ และโบราณสถานดอนดินจีค่ะ แล้วก็จะมีร้านค้าทั้งหมด 5 ร้านค้านะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านแรกค่ะ ของพี่สมปองค่ะ ร้านที่ 2 ร้านแม่แฮมค่ะ ร้านที่ 3 จะเป็นร้านนัตติ่งค่ะ ร้านที่ 4 ค่ะ จะเป็นร้านของ นางปอนค่ะ ร้านที่ 5 ค่ะ จะเป็นร้านของ นางไหลค่ะ ชุมชนบ้านอีโต้นะคะ จะเป็นชุมชนเล็กๆ เพราะว่าดูจากได้ว่าเป็นบ้านเป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนติดกันจำนวนมาก และอาชีพหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรมค่ะ ประชากรทั้งหมดนะคะจะมีจำนวน 525 ราย และมี 154 หลังคาเรือน แบ่งเป็นชายหญิงนะคะ ชายจะเป็น 250 คน หญิง 275 คน และมีผู้สูงอายุจำนวน 89 คน แบ่งเป็นชายหญิงชาย 45 คน หญิง 44 คนค่ะ มีผู้พิการ 11 คน แบ่งเป็นชาย 5 คน และหญิง 6 คนค่ะ นี่คือแผนที่รอบนอกของหมู่บ้านอีโต้นะคะ ด้านทิศเหนือค่ะ จะติดกับบ้านคอทีหมู่ 13 ตำบลนาเชือกค่ะ ด้านทิศใต้ค่ะจะติดกับหมู่ 4 บ้านหนองว่าสามัคคีหมู่ 4 ตำบลหนองกุงค่ะ ส่วนด้านทิศตะวันออกด้านนี้นะคะ จะติดต่อกับบ้านหนองกุงค่ะตำบลหนองกุง และด้านทิศตะวันตกจะติดกับบ้านหนองแหนค่ะตำบลหนองเม็ก นี่คือสี ตามหมู่บ้านค่ะ หมู่ที่ 1 ค่ะ บ้านอีโต้ค่ะ หมู่ที่ 2ค่ะ เป็นบ้านหนองแดงค่ะ หมู่ที่ 3เป็นบ้านมะอึกค่ะ หมู่ที่ 4จะเป็นบ้านหนองกรุงด้านนี้ค่ะ หมู่ที่ 5จะเป็นบ้านป่าแดง หมู่ที่ 6เป็นบ้านหนองคูค่ะ หมู่ที่ 7จะเป็นบ้านหนองใหม่ หมู่ที่ 8เป็นบ้านป่าดู หมู่ที่ 9ที่ 9อยู่นี่นะคะ บ้านหนองแสงแดงไอ้บ้านหนองแสงน้อยค่ะ หมู่ที่ 10ค่ะก็คือบ้านหนองว่าสามัคคีและหมู่ 11หมู่สุดท้ายค่ะก็คือ บ้านกลางตำบลหนอง คือทั้งหมดนี้อยู่ในตัวตำบลหนองกรุงทั้งหมดค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึง SWOT Matrix ค่ะ จะมีภายในและภายนอกค่ะ เริ่มจากภายในก่อนนะคะ จะคือ S จุดแข็ง 1. ชุมชนมีการจัดทำกองทุนหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนมีแหล่งเงินทุน 2. ชุมชนมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านแหล่งน้ำ ต่อไปค่ะ W ค่ะ 1. ค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ไม่สนใจในการทำการเกษตร 2. ค่ะ คนในชุมชนไม่ให้ความร่วมมือค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงภายนอกนะคะ O ค่ะ 1. นโยบายของรัฐในการส่งเสริมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. ค่ะ มีสถานีตำรวจภูธรสนมในพื้นที่ตำบล ต่อไปค่ะ T ค่ะ 1 ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นจำกัดนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาพูดถึง SO ค่ะ คือจุดแข็งและโอกาส ก็คือ 1. ประชากรในหมู่บ้านพร้อมให้ความร่วมมือกับผู้นำชุมชน จึงมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาให้การสนับสนุนมากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ WO ค่ะ ก็คือจุดอ่อนและโอกาส 1 ค่ะ ให้เยาวชนรุ่นใหม่เล็งเห็นความสำคัญในการประกอบอาชีพเกษตรกร หน่วยงานทางภาครัฐจึงเข้ามาสนับสนุนค่ะ ต่อไปค่ะเป็น ST ก็คือจุดแข็งและอุปสรรคค่ะ 1 ค่ะ คนในชุมชนหมั่นทำงานสร้างรายได้เพื่อลดปัญหาหนี้สินครัวเรือน 2 ค่ะ คนในชุมชนร่วมมือกันพัฒนาแหล่งน้ำให้ชุมชนให้ดีขึ้น ต่อมาค่ะจะเป็น WT ก็คือจุดอ่อนและอุปสรรคค่ะ 1 ค่ะ เยาวชนรุ่นใหม่ไม่สนใจในการประกอบอาชีพเกษตรกร จึงต้องมีการให้ความรู้และความสำคัญของอาชีพเกษตรกรค่ะ 2 ค่ะ คนในชุมชนต้องร่วมมือการพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นค่ะ